ในวันเมะร้ายก็มีอย่างนำก่อนค่ะอิงเนอลอยลองเตียนเข้าปิ่นโปเมกุนมึงก็หนึ่งเสีเนี่ค่ะเนาะ ไลมาหันนะฮะอันดีเป็นเจ้าซึกเจ้าหันเจ้าวันเจ้าเมืองเจ้าไปเอ่อนาตีปุนพรเจ้าไปอุบเปิงเจ้าไปเกดเควันเมืองเจ้าไปเกดเคเฮเพี่เขียนเจ้าต้นตาตีมาเฮทให้เมืองไต้กัดเย็นช่ำฉาเจ้าต้นตาตีเอาเอ่อให้เมืองไต้ขึ้นใหญ่กับวันตาเมื่นนาอันวานนั่นเนี่ยฮะเนาะเขาขาฝากถึง เาค่าผากถึงพุกเออซึกจุ้มหนเนี่ยนะฮะ,นะเนาะเออเกาค่าก่อมหัววาวางเป็นจุ้มไหลแต่นเนี่ยเนาะอืมย่องแทงรองหนึ่งเนี่ยเนาะเขาคาก็เกเกาค่าก็อมหูเนี่ยเนาะว่าสู่เจ้าเนี่ยเนาะมีลองจําเป็นเจิ้งหือเออย่องก็ก้วก็ไนมีตานักนาชาหัสตานลอเนี่ยเนาะสสว่าค่ะถึงตีกว้ามก็ป่องคว้ามกันอยู่ ในค่ะเนาะคู้อยู่หันอยู่ว่าในค่ะเนาะว่าเอออยู่เนื้อเปียวภายในมันเหลือดมันไม่มันขันใจอ่าถึงมอกาหื้อในมันกินใจถึงมอกาหื้อในค่ะเนาะแทงผ่ายหนึ่งก็อ่าตุกย้อนร้องขอในค่ะเนาะอาซากอยู่ในค่ะเนาะฝ่ายหนึ่งก็ซ้ำเนี่ยเนาะ ไส่วิดีโอเสียเนี่ยเนาะเอ่อไปหุ่นไปขู่ก็มีฝ่ายหนึ่งก็ป้าคอนป้าไม้เสียเนี่ยเนาะไปป้อไปแหมก้นตีอันอ่ำมีตั้งสู้เนี่ยเนาะคาว่นว่าเนี่ยเนาะก้นเจินแน่นแน่นเนี่ยเนาะเป็นก้นตีเต็มเย้าก็อ่ำไรมีน้ำกัดสังเนี่ยเนาะเยื่นเปิืสังเลยว่าอ่ำมีน้ำกัดไหนหนึ่งค่ะมัดมือเนี่ยเนาะเพียนไหวเปีกปีกเนี่ยเนาะสุอาคาเนี่ยเนาะอ่ำเจเลยว่าไก่เฮ็ดมึงก้นมึงเปิ่นดตีเราเนี่ยเนาะอ่ำ ไรกว่าเฮ็ดเจ้าคือปืนดีแล้วนี่ฮะเปลี่ยนเจ้าคือปีน้องเสียงห้องเสียงไ้เสียงเหลือดเสียงไม้นั่นก็เปลี่ยนเสียงปีน้องไปเฮ้าหนังกันกุ้ยเนี่ยอําไข่เกียดเคอคอําไข่เอ่อฮีวานเฮีมึงก็ตาออกมาเฮียวก็เฮ็ดการหาบการท่มเฮาาียวคาคาวาเอ้ กะเฮ็ดกวนลากล่อลากโวกะจูกันเอ่อเฮ็ดอีสังบ่กะยาวตีมาเฮ็ดในนี้เฮาขาพี่น้องใต้แน่อโลหันยาก็มันตันใจเออหน้ตีสู่ใส่โคเฮป่ากวงเฮแม่กวงเฮเอ่ออิงเนลวยล่งเอ่อเป็นเจ้าผู้เกขีวนเมืองนึงเฮแน่มาเฮ็ดจังไแน่ อามันหับหยาบหนานะากวนเฮาในอ้ามันต่ำนักหนาเออในก็สูเอาตายไปเรื่อยเอ,อมันใจสูไมเ้เฮ็ดหาตายสูวเก,ก็ว,ว่าเก่มหูเหรอนะว่ามันมีต่ำนักหนาตีเหลิมมันเฮ็ดอีสังพิษทั้งสูงเจ้าในได้เกา่าก,หกห็หูก้ยหนาตีนเก่าหูหูตั้งเฮ็ดสูในมันเหมือนกวนกินเข้าไอ้เฮียได้อีเด้อนะเออก็ได้ลาดในผักถึงสูงเขาเ่าอินป้อสูเจ้ากินเข้าไอ้ยิบเมือง วันเมืองเปินแต้เปินหิมกันเฮ็ดเก๋เฮ็ดขุนเปินหิมกันเฮ็ดผู้อ่อนหูก็เปิเพราะว่าเปิลในเปลี่ยนผู้อ่อนหูเย้าเปิลตีมาจอยแถมก้นวันก้นเมืองเปินได้เฮ็ดลองสั่งถูกปันก้นวันปิ่นก้นเมืองเปินได้เฮ็ดปันเฮ็ดให้ก้นวันก้นเมืองเปิลอะไรเกี่ยววันเมืองเฮาแต่หิมการเฮ็ดเก๋เฮ็ดขุนเย่าก่ออนกันปอก กันเหียมป้อมแม่ก้นเมืองเปะกินก้นผานเปะกินก้นอันมีตั้งต่อสู้แป้กินก้นอันมีปีญน่เปกินก้นวานกวายโตกันใหญ่ๆก็สร้างหัเต้น่เสียงก้องเสียงหมักหม้อมาตั้งหลายกลมหัวว่ะค้ายกลมไหลเนี่ยกะมาจุ้มหน่อยกะมาจุ้มใน่อว่ะสร้างปูเกสร้างปู่เมืองป้อมมัดปูเกปูเมืองก็หมัดก้นวันก้นสดยาในตินในมือมีเหี้เม็ดก็ว่าขายยาเออกินยาเอว่ะ นี่ใบก็จังทูจังชันห่างละ่ะก้นใหญ่ก้นลวงจังไหนซุ้มเขาก็มาซุ้มคามาซุ้มพี่น้องใต้ทั้งสี่ไหนคะเนาะืะออยู่น้องมึงน้ามึงกุตีกูดังไหนคะเนาะฮันข่าวเย้ากอใจย่ำดีไหนคะเนาะเป็นพี่น้องเจ้าคือผ่ายกออับไลคาเจ้าไหนคะเนาะ เป่นพี่น้องไต้ตั้งหลายก็เข้าค้นเนื้อเดือดใต้อันเดียวกันก็เขาคากออหับไรนี่ค่ะเนาะไรหันข่าวมาสองสามวันในจุ้มเอะผีๆนี่ค่ะเนาะจุ้มพี่น้องวันให้เนี่ยค่ะเนาะจุ้มโคเขียวเขาค้าอันเฮ็ดต่อพี่น้องใต้เขาค้าเนี่ยค่ะเนาะอันเฮ็ดต่อใต้ดอกใต้เหมือนกันเนี่ยค่ะเนาะย่อกอเนื้อเดือดอันเดียวกันเนี่ยค่ะเนาะมีตั้งเพชรใหญ่ลงมอการือเสรษฐาเขาย่ออมดีเฮ็ดจังไหนเนี่ยค่ะเนาะเป็นพี่น้องจะคือเผืก็หับไรค่ะเนาะย่อมหับไรค่ะจ้ะไหนค่ะเนาะ ดีอุ่นอะดิอีลูพี่ใจก็นั่นนะฮะนะว่าเป็นลุง,งไม้ไผ่เนี่ยค่ะข้าวกลมหัวตายฮันริผ่าเนี่ยค่ะเนาะปวันกันให้จอมค่ะเนาะหรืออีลค่ะมีตั้งพีดหมอกกาหือกับดูไรเฮ็ดจังไหนค่ะเนาะย้อนน้อมใหญ่ๆน้ำๆค่ะอย่าไปเฮ็ดแทงค่ะเนาะใครหันแทงค่ะเรื่องตีมดีไรเฮ็ดต่อกันพี่น้องใต้หนังกันเต๋มวยเพียวกันจังไหนขยันแทงค่ะอย่าไปเฮ็ดแทงค่ะย้อนน้อมใหญ่ๆน้ำๆค่ะเนาะเย้าเกาะจุด เยาก็เอาเอาไพ่เผาเนาะจุดกวนเปิรนจุดของเปิรนนะเยาก็รุปมังมังปอปอเอามือเปปิกเส้นในอนัมรีเฮตคาโป้เปิรนเฮตตีสุดใจด่องในเกียร์เกียร์ค่ะพี่น้องเซอร์เคอรไพ่ของเกียค่ะนเ,าเะนาะ ต่านตายอันว่านั่นเปินมีลอกไลยมันค่ะเนาะนกมึงพอสู่เจ้าโดยไร่เลเพนค่ะอ๋มใจว่าเด็เป็นกรมมันนิดอันว่านั้นเห่าก็เผาพิษก็เอาได้ที่อ๋มใจค่ะเนาะเต็ียมดูแลมีเขาใช่ไหมตั้งพิษอย่าลงมองการือก็เปิลเฮ็ดกันได้ค่ะเนาะ สู่จ้าหลุดเรียบเพี้ยนดีๆค่ะการม่านการเมืองการซึกอันนั้นค่ะเนาะไปหูไปหันหลุดเลียเพี้ยนแทงค่ะบอกการนายไปมีตั้งหูค่ะเนาะลาซื้อเอาตั้งตื้อตั้งต้อแท้ต่อพี่น้องคนเมืองกินข้าวพี่น้องคนเมืองให้เฮ็ดต่อเจ้าไหนได้อ่ำลีนี่ค่ะเนาะใครย้อนน้อมใหญ่ๆน้ำๆได้เนื้อฐานหน้าเป็นพี่น้องคนเมืองให้ก็มาลานเหนือค่ะอย่าไปเฮ็ดใครย้อนน้อมใหญ่ๆน้ำๆครอย่าดีให้เลยหูยิ้นตาหันแทงเลยค่ะเนาะนี่รู้นะค่ะเนาะ ผีดูนะคะมีตั้งพีสังก็ยาวค่ะตามตายบนกองมเฮ็ดจังไหนค่ะสุดเจ้าอีาเฮ็ดแทงขาหมูไหลจุ่มไหลก็ยาวเนี่ยค่ะน,น้อยย้อนนมอย่างๆน้ำๆค่ะพอแม่คนเมืองข้าก็เหลือได้อยู่อยากกินอยากสุดเจ้าก็อู้สุดเจ้าก็อันค่ะเนาะตั้งห่องก็มาแป๊ะกินตั้งจานมาแป๊ะกินข้าคขาได้อยู่กันแล้วค่ะเนาะ เด็ใครเฮาคาคนมึงเนี่เด็กใครอยู่มึงไรเด็กใครอยู่จอกไลเอาเดินเลยวุ่นขาปูนมะเป้กินซะไหนเสร็งกัต่อยู่ที่เสากรมเมียเพิ่ซ้เด็กใครกัเฮ็ดซึกเพิ่ซ้เด็กใครอยู่มันมึงเฮาไหนคาเอาเดินเลยวุ่นซะไหนคะ่ะเนาะกบสังไล้ไปออกมึงกันล่ะกบสังไล้กวาอยู่กบอดตีกอดตั้งล่ะในะอยู่ยอย่าก,กินอยา่าค่ะเอาเป,ปิ้นมาเป๊กินเฮาคะ่ะเนาะเฮาหนังกันซ้ําอ่อนกับเปิ้นมาเป๊กินเฮาแทางไหนเฮาซ้ำเด็อยู่ต่อกันแทงอีพีสเลยคะ่ะเนาะ นอนป้อมได้สองขึ้นคะ่ะพีน้องเขาค่ะสองมันนั้นคะ่ะสิงปีไอก็สเสลองนั่นอัน,นสิงห้องสิงแก๊กสิงแสนอยู่ในหูวยอยู่ต่อสัวนั้นคะ่ะวันสองวันเขาขาก่อนเป็นเหตุการณ์ค่ะเนาะปีนอนก็วนถึงปีไอเขาสิงห้องสิงแก๊กสิงห้องพาราตลา ปึกกองเนื้อเถินลึกภาวันตาลงโปตันน,นนะันเนาะใจกวนเฮาได้เอาอีสังไม่เฮ็ดอ่ำใจใจกวนเฮ็ดเนะาะคาเลยยิ้นจ่องสูตเจ้าเลยยินฮะเหมือนคา,ลนเ,า,ลาเลยยิ้นฮะวะลาดเลยลาดเลยเมื่อมลาดละเนี่ยจ่องใจคะ่ะปีน้องใต้จ่องใจคันนั่นโดนมาเป้กินเฮาเฮาหนังกันซ้ะมาเป้กินกันแทน พี่น้องไตอยากกินยาบอวันๆเลยค่นะขายไรก็แป้กินเฮาสุดทเอาพี่น้องไตแต่ลำาก็อยู่ไว้ที่เหลสุดเจ้าดูไร้วนขาสุดทอาตายเป็นก็ตายเป็นแป้สู่ไร สุดเด้วกว่าแผนมันสุกแห้งสุกเฮ็ดเหมืนเปยสุดไรก้นมันก้นมันเกมืนมีกองกลางเนาะต่ำตายหมอก่าเฮยสุกอมดีเฮ็ดหมอกันนันเสียงลุงเสือเลื้อนั่นนะปู่เฮ่ะปู่ก้าฮ่าปู่อังก็ยแย่ฮ่ะสนใจพี่น้องคาค่ะว่าเป็นเลือดเลือดอันเดียวกัน กว้างใหญ่ในหูในตาเสียวมือมือแปปติใครคะนะาแพนองอดองอดสูงนด้วยลูกมันในเด็กใจขาดมากันขันอาหัหนเงี่ฮามาอะไรคะนะาหลาซื่อ,อทำอะไรคะสุยาไปเฮ็ดต้องปอ้าจะไปเฮ็ดเนยไปน้องกวนมันกวนเมึงสุกนิน,กนเขากวนมันกวนเมึงคะ่นะเนาะ เห็ข้าวเกี่ยวขอนก้นมันก้นเมึงเด็ดมาเฮ็ดต่อพี่น้องก้นเมึงจังไหนเ่ยพีดค่ะตักเบิ่งมันเมึงสุดเลยอไรฮู้ค่ะสั่นตายสุกมเรือไรเฮ็ดจะไหนอ่ะมันเมึงเปิ่อนนอกมึงเปิ่นเฮ็ดจะไหนค่ะเนาะขลับแดงให้ไอ้หรูลุงก็นั่นอะปีไอายรุงไดมหมูค่ะเนาะไหวก็ไหวมาสมบูรตัวลู้กว้างอยู่ในภูเนี่ยจ้แค่บปอแม่ ปุ S <S ่มเมย์บนเป็นจะเหือไวนสูวนด้วลูกปุ่เป็นปุ่มเมย์พี่น้องจะเคยสูลุ๊กเอาคะมันได้ก็มีสังหรณ์เอาค่ะเนาะในอันตีเป็นก้นใตก้นหนึ่งเสียก็เป็นก้นเมืองก้นหนึ่งเป็นก้นวันก้นเมืองเป็นก้นวันก้นสงวนก้นเนื้อเฮลกอกใครใครปันตั้งหันถึงเนี่ยคะใครออกลาดนี้ในกลางใจอันตีเป็นอยู่ตัวเร็วแน่เนี่ยคะเนาะ เกิดมาเป็นไต้เน่จังไอปืนห้าเนี่ยอัมยามายค่ะอัมยามายค่ะเนาะเกิดมาเป็นไต้รัดกํามไตอัมยามายค่ะเนาะย้อนไปไต้เป็นผู้ทัดภาษาเล่ออัมอัมฮาเอาเป,ปี๊ยปูนเผือเนี่ยค่ะเนาะแต่จจว,วังในจ่จวเขาย่ำในอันดีเนื้อออนไลน์เข้าค่ะตัวเร็วในอันหันลงตั้งอันเป็นอยู่ตัวเร็วค่ะเนาะมันตุ่ยมไทยอิดค่ะ ย่อก็ตเป็นกน้นแต่ใจเป็นทัดในกว่าเลยค่ะเนาะเป็นสั่งกันกว่ามดโขมูค่ะเนะาะย่อก็เป็นสําลัะว่าให้สังเลมาอยู่เมืองไทยหล่ะให้เล่มอยู่เมืองเฮาหล่ะเนี่ยเมืองในตี่คือคืออยู่ค่ะละเนาะตหนังเข้าอําอยู่ค่ะเนาะวูวไกว่ะนาลินวะนาวะ ปรไล่ปลาย,ายเหยวก่กลมมาเนาะกำลังสูรมากก็ตึ้นแต่เลยปลายให้ในที่ที่กลมหูค่ะเนะาะแหงเลสงยสองผ่ายสองผังอ่ำรัดต่อกันอ่ำอกอ้อกันเลยดีดเหวก็ห้อมมือกันเป็นหนึ่งอันนั้นในใครพูดนะฮะนะเป็นกันก,นกวา่าไรค่าลาดต่อกันไรค่ะเป็นจุ้มเลี้ยวกันไรฮ้าถาเสื่มมานก็วัดต่างเนาะ,นะว่าก็วัดต่างเนาะไตเขาสมมาวัดแทงเมยวค่ะกูก็ กูก็มีต้งหันถึงเือค่ะอันนี้่ะกล่มยาละยามออกมากละค่ะนะแต่ว่าฮนานาเฮลก็นวนไลค่ะนวะลรับค่ะเป็นห่วงคนตั้งเฮินเนี่ยะนะไม่ใจคนตั้งเฮิ่นเนี่ยะนะอันที่เมื่อว่าเมื่อซึ้นในเหมือนในอ๋อหันข่าวแทงว่าเขาดีจอกแม่มันจำลาเชียวแห้งนะ่ะอำเใจวานเฮาก็เป็นใต้หนังกันเน,นะนี่ยคะเนาะดีโก้ค่ะ อย่างแรสู่เจຊาคลก้นซึ่งอย่างแลปีเลยเขาเฮิ้นออกเฮນ้นที่น,นะเนาะถึงถึงตีเลยป้อแหมตอนนนอซารอน7 8ขบเกก็กบ่มไว้อะ่ะ <c oughs> นี่ๆใครถามถึงก้นลงเนะาะกะาียสัสสสสอວะอัสมว,ว,ว่าวะกเโอว ลาต่อกันลีลีกลมไล่เนาะเฮ้าใจได้เอาค่ะแต่ว่าเกิดมาเป็นใต้หนึ่งจัดแน่ผำยำไอไปนะ